สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการใช้งานสำหรับผู้ใช้ใหม่นั่นเอง และเป็นวิธีแรกเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งโหลดมาแล้วอยากที่จะทราบว่าวิธีการตั้งค่าโปรไฟล์หรือว่า Set Account เนี่ยทำยังไง ง่ายมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราเข้าหน้าแอปแล้วเนี่ยเราก็คลิกไปเลย จริงๆ วิธีการเซตโปรไฟล์มี 2 จุดค่ะ จุดแรกนะคะ เรากดเข้าไปที่ขีดขีด3ขีดด้านมุมซ้ายก็ได้ เลือกตรงนี้นะคะเราก็พิมพ์ไปเลยเป็นชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็อีเมลของพี่ๆทุกคน แล้วก็เซตหน้ารูปถ่ายด้วย เพราะว่าสำคัญมากเลยนะสำหรับรูปถ่ายอย่างเวลาที่เราสั่งงานใครหรือว่าเราจะกดใบแจ้งซ่อมต่างๆเนี่ย พี่ๆที่อยู่ในแอปเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคนสั่งงาน จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะใช้เป็นเซลฟี่หรือว่ารูปภาพที่อยู่ในอัลบั้มก็ได้ เราก็กดใช้รูปภาพค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะคะ เป็นชื่อนามสกุล แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์อีเมลแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ระบบก็จะอัปเดตข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ จากการกดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้ว แต่ว่าใครที่อยากจะดูข้อมูลวิธีการใช้งานต่างๆ ก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย